มาดูเรื่องราวของดิวตี้ฟรีกันหน่อยนะครับเป็นพาดหัวขวาสุดเลย ยื่นปปช.ฟัน 30 บิ๊กทอท.เอื้อดิวตี้ฟรี เป็นความคืบหน้ากับกรณีที่ทอท.นั้นไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการให้เอกชนเข้าร่วมงานในกิจการของรัฐปีพ.ศ. 2535 กับกรณีให้สัมปทานกับ Kings Power นะครับในการประกอบกิจการการค้าปลอดอากรและการค้าเชิงพาณิชย์ทางที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและก็ที่ดอนเมืองรวมไปถึงการกำกับดูแลในส่วนของท่าอากาศยานที่อยู่ในการดูแลของทอท.นั้นล่าสุดนั้นนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ท่านเป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบของสปท.ก็บอกว่าหลังจากนี้ต่อไปจะมีการจะส่งรายชื่อเจ้าหน้าที่ของทอท.ที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งหลักฐานเรื่องของการเอื้อประโยชน์ดิวตี้ฟรีทั้งหมดเนี่ยส่งให้กับปปช.ในการตรวจสอบนะครับเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดต่อไป ส่วนหลักฐานเอกสารเอาผิดกับ Kings Power ที่มีการส่งให้กับนายกรัฐมนตรีไปก่อนหน้านี้แล้วท่านบอกว่าท้ายสุดจะยกเลิกหรือว่าไม่ยกเลิกนั้นก็ขึ้นอยู่กับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ